สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slam Dunk ราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก Over Top Up มาแนะนำนะครับโปรโมชั่น 1 โปรร้อนแรงคูณ 2 เจ็บๆ ราคาโดนๆโปรโมชั่น 2สำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ อยู่ผม boysick กับเกม Slam Dunk นะสำหรับวันนี้ก็มาถึง EP 3 แล้วนะครับสำหรับรายการ How to แบก นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น rank ใน rank ซูเปอร์สตาร์เหมือนเดิมนะครับกับ ID godau JR ID ไก่ของ godau เองนะครับก็วันนี้ก็คิดว่าใกล้แล้วนะใกล้ใกล้จะถึงแมตช์เลื่อนขั้นแล้วนะครับก็ไม่น่าจะเกิน 1-2 คลิปนะครับเราก็จะได้ไปเล่นใน rank ไพ่ตายกัน แล้วก็ซีรีส์เนี้ยผมกะว่าจะทำแค่ถึงแค่ไพ่ตายขึ้นไปตำนานเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมมองว่าผู้เล่นประมาณไพ่ตายกลางๆขึ้นไปเนี่ยจนถึง slamdunk 150 ดาวอะไรแบบนี้100 ดาวแบบนี้ผมว่าเขาไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นะเพราะว่าเท่าที่สัมผัสมาก็ดูแต่ละคนก็ดูเล่นกันเป็น แต่ว่าคนที่เขาอยู่ rank น้อยกว่าอาจจะแบบตัวน้อยรูนน้อย แล้วก็แบบมันจะมีช่วงของคนที่เล่นเป็นกับไม่เป็นเยอะมากกว่าใน rank slamdunk เท่านั้นเองเพราะว่าเอาจริงๆแล้วใน slamdunk ผมว่าบางคนก็ เทียบกับไพ่ตายบางคนไพ่ตายเขายังเก่งกว่าเลยนะบางทีเขาอาจจะแค่เล่นน้อยเฉยๆก็เท่านั้นนะเพราะว่าดูแล้ว skill play ไม่ได้ต่างกันมากนะครับก็น่าจะทำถึงแค่ขึ้นตำนานก็น่าจะพอแล้วสำหรับ ID ไก่นี้นะครับแล้วก็ซีซั่นหน้าค่อยว่ากันใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับก็ยังไงก็ไปชมเกมกันเลยแล้วกันนะครับ
王者の勝利に疑いの余地はない。
ผม pro player แบกได้ครับ รู้จักผมไหม อยู่ทีมก๊อต <laughs> ไม่มีใครรู้จักกูเลยเฮีย ยิง3เกมนี้เจอเรียวตาเรียวตาที่ไม่มี skin นะฮะ ล่างหนึ่งหรือเปล่า ผมลืมกด win rate ว่ะใช่ เล่นแรงนี้ต้องกด win rate ให้ดูครับถ้า win rate เราเกิน 55% กดได้ เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมแว่นไปยืนไกลขนาดนั้น แว่นมันไปยืนแถวนั้นทำไมวะมึงจะยิง3คะแนนเหรอ
面白い。
แว่น3คะแนน เฮ้ยเชี่ยเรียวตาล่างหนึ่งชัวร์
いつでもブロックできると思ったのかい？
กดหัวใจใส่กูซะด้วย
何やってんだ。
これが王者の実力。
กดหัวใจใส่กูเหรอมาดิครับ มันซ่าเด็กมันซ่า โอ้โห ไอ้เหี้ยเล่นเอง rebound เองทำแม่งทุกอย่าง แว่นมึงไปยืนไกลทำไมวะน่ะ อุ๊ย เอากูว่างก็ส่งให้กูดิ ก็ยิงเลยแล้วกัน หัวใจเหรอฮะหัวใจเยอะ หัวใจเยอะเหรอน้อง ก็คิด โอ้โห steal ไม่ได้ อุ๊ยช่วยด้วย แว่นมึงออกไปยืนไกลๆทำไมวะมันรับส่งบอลลำบากเนี่ยมันมีเลียวตาฮัลโหลกูมาเชื่อมเกมอยู่มึงส่งมาให้กูดี
バスケットが好きなんだ。
โอ้ อาคังหยีถือบอลว่ะโอ้โหปาเลยละกัน เดี๋ยวฉันตบเอง พัส เฮ้ยขอบคุณ subscribe น้องเฟรมด้วยครับ กูเล่นเองดีกว่าวะโอ้โห ผมว่าเล่นแรงนี้เราต้องถือบอลมาเล่นเองให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าน้องๆนี่คือปาบอลกันแบบกูนึกว่าเล่นเบสบอล คือแบบ ปายับเลยอ่ะโอ้โห กูว่ายิงยับเลยแล้วกัน สวยเพื่อนเอาแล้วกูว่างไม่ส่งให้กู ฉัน rebound เอง ตบไม่ได้หรอก ชิวๆ เซนโดเขาจะยิง3อย่างเดียวอะเขาไม่มีท่าหลอกส่งแล้ว หลอกเฟดหรือเปล่าวะ เซนโดอะ เป็นไปได้อยู่นะ ใช่ไหม อย่างนี้เราก็ตบเฟดอย่างเดียวเลยแล้วแว่นก็ตบไม่ได้เอาอ่ะครั้งนี้กูไปละ ไปไหนวะนะ เฮ้ยมีท่านี้ ตบไม่โดน มีท่าหลอกมายาแต่ไม่มีหลอกเฟด
ナイスパスだ。
เรียวตานี่คือทิมรัวๆ
バスケットが好きなんだ。
งงอะดิ
ナイスパスだ。これは
สวย
いける、勝てるぞ。バスケットが好きなんだ。
เออ อาคังหยีไม่เล่นแล้วอ่ะเขาส่งบอลข้ามหัวกันอย่างเดียวเลยวะแย่อยู่ ต้องพยายามไปรับบอลในไลน์ที่แบบว่า เขาจะส่งไปหาเพื่อนข้างนอกอ่ะผมว่านะอาจจะเลี่ยงการแบบโดน intercept ได้เยอะขึ้นนะครับ
面白い。
แบบอย่างถ้าเขาจะปาไปเราไปยืนดักไลน์เลยครับ มันจะได้ส่งมาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
全国ナンバーワンだ。
จะได้ไม่โดน steal
もらった。面白い。
ใช่เรียวตาเปิดเกมมาเปรี้ยวมาก เป็นแค่ร่างหนึ่งแท้ๆ
10年早いわ。
何やってんだ。
เอาไป โอ้โหมันก็ตบไม่ได้สักทีเนอะมันมีอยู่ท่าเดียวคือถ้ามัน fade ตั้งแต่แรกก็คือมัน ไม่ได้แล้วเพื่อน มัน fade ก็คือตบได้เลย เออ อ๋อ
面白い。
steal ไม่ได้ ตบในตบนอกหอคอยตบนอกครับ ดีสุด ไม่มีใครล้มเลยวะ เฮ้ยเราแดดขวามันก็โล่งอยู่แล้ว กลับมาอยู่ซ้ายทำไม
落ち着け。パス。やるぞ。
勝負はこうでなくちゃいかん。
そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
ฉันจัดเอง โอ้ผมรู้ว่าเขาจะเรียนหนึ่งอะ
ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ตำแหน่งไม่ดีว่ะ ผมว่าถ้าแรงเนี้ยเหมือนคนมันเล่นกันชิวๆป่ะ
バスケットが好きなんだ。
ถ้าเป็นไพ่ตายอ่ะ มันผมเห็นในกลุ่มเยอะว่าไพ่ตายแล้วแบบว่าอีกนิดเดียวจะขึ้นตำนานแล้ว อะไรอย่างเงี้ยแบบ คือกลุ่มคนที่อยู่ไพ่ตายเขาจะโชว์แรงในกลุ่มกันเยอะ ถ้าช่วงไพ่ตายน่าจะเป็นพวกแบบอีโก้เยอะอะไรอย่างเงี้ยอีโก้เริ่มเยอะหน่อยอะไรเงี้ยคิดว่าตัวเองเล่นเก่งแล้ว เอ้า ได้มิสอีเฉย จีจี
王者の勝利に疑いの余地はない。
จินว่ะ ผมโปร ผมแบกได้ รู้จักผมเปล่า ครับ คนดังเลยนะ godau มึ <laughs> งตอบกูซะแบบ สู้ๆ <laughs> ให้กำลังใจว่ะ มีโค้ชเฮ้ยมีมากี่ด้วยว่ะ มากี่มี steal ด้วยป่ะเนี่ย เจอมากี่เราต้องเล่นยังไงวะ ก็เล่นปกติอะมั้ง หรือไม่ก็ ulti ถีบไปเลยไม่รู้ตบได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องลองเชิงดูก่อนว่าเขา steal หรือเปล่า แต่มากี่เขาไม่มีพรมั้ง สวย ตัวใหม่มันมาช้าเพราะว่าของไทม์ไลน์ไต้หวันมันก็เป็นแบบนี้นะเฮ้ยเฮ้ยจิน ทำไมปิดห่างขนาดนั้นน่ะ จินนายปิดติดตัวหน่อยดิแบบไม่ต้องไปไหนเลยอะตามตัวเลยอะ ชิบหายละ เฮียจินแม่งยิงไม่พักเลยวะโห แล้วคือยิงไม่ลงด้วยไงประเด็นนะ โอ้โหแล้วกูล้มด้วยเชี่ยจินมึงทำอะไรเนี่ย ชิบหายละ เฮียชูดไม่พักแน่นอน สงครามแห่งการชูดครับกูบอกเลยแล้วมึงชูดไม่ลงไงเพื่อนประเด็นเนี่ย เชี่ยกูปิดโคชิโนะเองดีกว่าวะ ผมปิดโคชิโนะเองดีกว่าเพราะว่าเพื่อนเรามันแล rebound ได้อยู่นะ มากี่ปล่อยไปแล้วกัน ลงด้วย หรือไม่ก็ต้องรอไป steal มากี่อะ ส่งให้จินก่อน โอเค ต่างคนต่างลง จินมันไม่ส่งผมแน่นอนครับผมรอเก็บบอลเลย มึงอย่าไปส่งให้จินดิมึงดูเล่นอย่างนี้มึงยังจะส่งให้มันอีกเหรอวะ โอ้โหแล้วลงด้วย ส่งติ๊กเกอร์สวยมาก ฉันตบเองไม่มีใครรอเก็บบอลเลยเขาไม่เชื่อมั่นว่าผมจะตบได้ไหม เชื่อจินส่งไปมันไม่ส่งกูไง โอ้โหแย่ละ แย่ว่ะเกมนี้คือแย่ แย่แบบแย่มากครับ ใจเย็นเก็บ2แต้มมึงยิงไม่พักเลยนะเพื่อน ได้แค่รบกวนโอ้สแต็กมันยิงลง5ลูกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยยิงยังไงก็ลงแล้วเนี่ย ผมไม่ได้หรอก ยิงไม่พักเลย สวย ดัง ดีดีดี ปล่อยมากี่หรือว่าจะกันโคชิโนะดีวะ จะส่งกลับมาหากูไหมเนี่ยไม่หรอกมั้งโอ้โห
もう入るのを確信
ยิงกันไม่พักเลยวะ ผมรอ steal มากิ คือกูไปไม่ทันอ่ะเพื่อนมึงกันช็อตแรกให้หน่อยดิ
負けてたまるか。
โอ้โห แย่ว่ะ19-19แล้ว
どんどんボール回していくぞ。
แดดไปหาตีนซะด้วยครับ
ナイスパス。本気を出すぞ。
โอ้โหแย่แล้วผมประมาท ผมประมาทผมประมาท
絶対に負けん。
จินมันชูดแน่เลยวะ
俺に集めろ。
จริงอาคางิมันอยู่ใต้แป้นเลยนะ
任せろ。
ส่งให้อาคางิก็น่าจะได้แต้มไปแล้ว โอ้ยตึง โอ้โหตบไม่โดน เสมอ21-21ว่ะ ไม่ใช่มากี่มา steal กูจังหวะสำคัญนะ เชี่ย บอลไปไกลอ่ะ
天才
ตบให้
などさせると思うなよ。
โอ้ยอย่าสกรีน rebound โห rebound ไม่ได้เฉย เอ้า โอ้โหชิบหายแล้ว จินน่าจะมี ulti อยู่นะ ไม่มีอีกเหรอ
回していくぞ。
โอเค โอ้ย สวยมากซะด้วย ยิงไม่พักเลยเพื่อนโคชิโนะมึงก็กันไม่ได้ เฮ้ยเฮีย
負けてたまるか。
ยังไม่ล้มว่ะ เสี่ยวโดน steal ชิบหายเลย
待ちくたびれましたよ。
โอเค น่าจะชนะแล้ว
よし、乗ってきたぞ。
กันโคชิโนะพอ เพื่อนมึงกด โอ้โหมึงมัวแต่กดอีโม ส่งมาให้กู ส่งมาให้กู
どんどんボール回して いくぞ。
What the fuck มึงส่งให้กูก็จบแล้ว มีเวลา4 วินาทีมึงลนอะไรของมึงวะน่า โอ้โห หนักจัด หนักมากครับ เป็นแบบนี้ใช่ไหม ก็เลยแรงไม่ขึ้นกันสักทีใช่ไหม เชื่อไม่ปลอดภัยเลยว่ะ คือไอ้เหี้ยผมว่าเราเล่นเราต้องดูนิสัยเพื่อนเว้ย ว่าไอเนี่ยทรงเป็นยังไงครับ แล้วเราก็คอมมานด์เอาว่าเราจะให้ใครเล่น คือถ้าอย่างนี้ไม่ไหวครับ หนักจัด คือไม่กันไม่อะไรเลยอ่ะ กูจะยิงอย่างเดียวเลยครับ เรียวซูเปอร์สตาร์ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็บอกเลยว่าเดือดจัดๆนะครับ ไม่ได้เดือดที่ว่าเกมมันเดือดอะไรนะ เดือดกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแหละนะครับ อย่างที่เคยบอกไปคือผมไม่เคยกลัวฝั่งตรงข้ามเลยนอกจากทีมตัวเองนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่มี shooting guard เล่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใน rank ซุปตาปลายๆเนี่ยก็ยังเจอ shooting guard อยู่ทุกเกมนะ เจอทุกเกมแบบเล่นกันหลอนๆไม่ดูเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็เจอค่อนข้างเยอะมากนะ ก็หลายๆคนก็เคยบ่นกันในคอมเมนต์กันผมก็นั่งอ่านทุกอันนั่นแหละนะครับ มันก็เป็นปัญหาที่ผมเองก็เจอเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีวิธีอยู่ว่าคือเราก็พยายามโฟกัสเล่นให้ดีของเรานะครับ เล่น 10 เกมชนะสัก 7 เกมอะไรแบบนี้ rank มันก็ขึ้นแล้วนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหามาก ส่วนตัวผมเองเล่นใน rank ซูเปอร์สตาร์มาก็น่าจะแพ้ไปประมาณ 3-4 เกมนะ ไม่น่าเกินนี้นะครับ จากการเล่นประมาณ 20 กว่าเกมมั้งนะครับ ผมก็ไม่ได้นับเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอหมด rank ของซุปตาร์แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้แล้วกันนะครับ ว่า rank เนี้ยนะครับต้องเล่น feel ไหนมันถึงจะแบบมีโอกาสที่จะได้ขึ้น rank นะครับ เล่นยังไงให้มันเล่นดีขึ้นประมาณนั้นละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ